ศิษย์ยังยานใสหล่อเลี้ยงภายในหนึ่งรู้ภูผากลางใจนั้นอยู่ วิสุทธิประตูภพผ่าน ประคองรักษา กล่อมเกลาญาณจิตทุกวัน เสมือนจิตใจภาษานหนึ่งเดียวถ่ายทอดธรรมา จะไกลพันลี ได้เจอคนดีสิทธิรักชีวิตทำได้ประจักษ์ พร้อมอย่างยานเดิมพุทธา ภาคเพียรธรรมา ช่วยตนชุดคนพ้นไป ตามหาทุกคนมุ่งหมายเก็บงานโปรดพ้องเวไน มือ